เดินตลาดนัด รอบค่ำคืน <laughs> อ๋อร้านสาวแหล่ผลไม้จะหมดแล้ว จะหมดจะหมด โอ้อยากซื้ออะไรนู่น โอ้ไส้กรอก ร้านไส้กรอก
แล้วลงโป่งนี่เลยนะ ด้วย
ไส้กรอกไส้กรอก โอ้ร้านอร่อย ไส้กรอกไส้กรอก
นี่ก็ไม่ได้เหมือนกันพี่มันนั่งกดโทรศัพท์ไม่ได้เหมือนกัน ไม่ มันทำมาสักพักแล้วแต่มันกวนประสาท 48จ้า
เปรี้ยวสี่ไม้ครับ ไส้กรอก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 
เอาไหม มีลูกกวนประสาทไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวอยู่อันนี้พี่ อันนี้ก็ไม่เปรี้ยวเส้นค่ะ
ครับ
เดี๋ยวได้ร้องเลยขอร้อง
โอ้ลูกชิ้นวันนี้ได้ไส้กรอกแล้ว โอ้สาวแหล่ สาวแหล่ คนกำลังกลับบ้านกันแล้ว
มะม่วงน้ำดอกไม้สุก2 โล 60 บาท แอปเปิ้ล7ลูกถุงละ50 บาทจ้า ฝรั่งสด2 โล 50 บาทมะม่วงน้ำดอกไม้สุก
เอาอะไรอีก เอาอะไรอีกเนี่ย
นี่ก็อยู่
ปึ๊ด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  สามถ้วย50เหรอ อ่าสามถ้วยเลย สามถ้วย50ปึ๊บ สามถ้วย50 บาทครับ
พี่โกบางทีมันงับแอปพลิเคชันเราเลยนะ
โอ้สาวยามเย็น งาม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  ยามแรงยามค่ำ กลับแล้วกลับแล้ว
แอปเปิ้ล7ลูกถุงละ50 บาทจ้า
ร้านผลไม้สาวแหล่
2 โล50 บาทมะม่วงน้ำ